สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เช้าวันแรงงานนะคะ วันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้จะไปสวนค่ะ ก็เลยจะมาย้ายต้นกล้าบางส่วนไปนะคะ ที่เห็นนี้ก็คือต้นกล้าของมะนาวค่ะ อ่า ต้นมะนาวนะคะ ก็ลองเอาเมล็ดจากผลสดปลูกลงไปนะคะ ปรากฏว่าเขาขึ้น ก็เลยจะลองเอาไปปลูกที่สวนค่ะ ส่วนอันนี้เป็นต้นกล้าของมะเขือส้มค่ะ มะเขือส้มนี้ได้ได้ผลมาจากสวนของพี่สาวนะคะ แล้วก็เหลือๆก็เลยบี้บี้ใส่ดินไว้นะคะ ก็โตขึ้นเยอะเลย แต่ว่าถาดนี้จะไม่เอาไปนะคะ เพราะว่ามีเยอะค่ะ นี่อีก เดี๋ยวเอาอันนี้ไปก็แล้วกัน นี่นะคะ โอเคค่ะ ที่นี่ก็จะอนุบาลต้นไม้นะคะ ไว้ที่คอนโด ส่วนอันนี้เป็นใบชะพูค่ะ เพื่อน เพื่อนที่ทำงานให้มา ก็เอาอนุบาลไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เขาแข็งแรงค่อยเอาไปปลูก อันนี้แช่น้ำปุ๋ยไว้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีมันนี่ยังไม่ได้ลงเลยนะคะ เพราะว่าที่สวนรกก็เลยเอาไว้ก่อน อ่า เดี๋ยวรอช่วงฤดูฝนก่อนนะคะ ช่วงนี้ยังร้อนอยู่ ตรงนี้จะเป็นเคลค่ะ เคลนี้จะปลูกที่คอนโดนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไว้เด็ดทานใบ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสะระแหน่หนึ่งกระถางก็ อันนี้ซื้อมาตั้งใจจะเอามาขยายพันธุ์นะคะ กระถางละสิบบาท ที่เราปักชำกันไปแล้วก็มาจากต้นนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะตัดใบ อ่า ตัดยอดบางส่วนค่ะ ไปปักชำทิ้งไว้ที่สวนนะคะ โอเค ส่วนเคลอันนี้เอามาจากสวนอาทิตย์ที่แล้วค่ะ เอาไปแช่น้ำไว้ก็ตายไปหลายต้น รอด รอดมาแค่ต้นเดียวค่ะ ก็เลยเปลี่ยนใจเอากลับมาไว้ที่สวนนะคะ อ่า เปลี่ยนใจเอากลับมาไว้ที่คอนโดค่ะ โอเค เดี๋ยวขอไปเตรียมตัวก่อนนะคะ อ๋อ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาหอม ไปปลูกทิ้งไว้ด้วยนะคะ เผื่อเราไปก็จะได้มี เอาไว้ทำกับข้าว ค่ะ แล้วก็วันนี้จะลองไปปลูก ผักชีในน้ำกันค่ะ เตรียมเมล็ดผักชีแล้ว เดี๋ยวเราต้องแช่ไปด้วยนะคะ เมื่อวานลืมแช่ค่ะ ตั้งใจว่าจะแช่ค้างคืนไว้ แต่ก็ลืมนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว จะเอาใส่ในขวดนี้ อ่า เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ นี่เลยนะคะ เราก็จะเตรียมไปปลูกที่สวน นี่ค่ะ โอเค เรียบร้อย กว่าจะถึงสวนก็ สองสาม ชั่วโมงนะคะ ก็น่าจะช่วยได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมอย่างอื่นกันนะคะ อันนี้ก็เป็น เศษอาหาร แตงโมนะคะ เปลือกแตงโมเราก็จะเอาไปทิ้งที่สวนค่ะ เวลาจะไปสวนเนี่ยก็จะเตรียมของ เอาไปทิ้งด้วยค่ะ อ่า นี้เป็นเศษดินนะคะ เศษดินที่เราปลูก ต้นไม้ที่คอนโด ก็จะนำไปด้วยค่ะ นี่ ได้แล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวไปทิ้งที่สวนกันนะคะ เตรียมตะกร้าค่ะ โอเค เดี๋ยว อีกหนึ่งอันก็จะเป็นเปลือกมะพร้าว เปลือกมะพร้าวเนี่ยที่เรา ผ่านะคะ มะพร้าวเนี่ยเอามาจากสวนพี่สาวค่ะ ที่กลางดงนะคะ ก็เอามาไว้กินที่คอนโด พอปอกเสร็จแล้วเราก็ใส่ขยะนำไปทิ้งที่สวน นำไปทิ้งที่สวนต่อไปค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นเตยค่ะ เพื่อนที่ทำงานให้มานะคะ และนี่ก็คือตะไคร้ที่เราตัดมาสัปดาห์ที่แล้ว แล้วเราก็ปักชามไว้ นำไปปลูกต่อค่ะ นี่นะคะ ชุดเตรียมไปสวนค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็น ดินนะคะ ดินที่เราปลูกทานตะวัน จะเอาไปทิ้งค่ะ ส่วนกล่องนี้ก็เก็บมาจากถังขยะนะคะ เก็บมาจากถังขยะก็จะเอาไป ปูพื้นกันหญ้าขึ้นที่สวนค่ะ ตอนนี้ขนของมารอรถแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวไปเอารถก่อนนะคะ อยู่คอนโดก็จะลำบากนิดนึง วางของไว้ตรงนี้ก่อน จัดของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีเสบียง อันนี้เป็นมื้อเช้านะคะ มื้อเช้า เดี๋ยวเราก็จะไปทำมื้อเที่ยงทานที่นู่นนะคะ ก็เอาข้าวสวยไปหนึ่งห่อ แล้วก็ไข่หนึ่งฟองค่ะ ที่เหลือเราจะไปดูนะคะว่าที่สวนมีผัก ตั้งใจว่าจะไปทอดไข่ใส่ชะอมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่สวนจะมีชะอมพอให้เก็บใส่ทอดไข่หรือเปล่า โอเค ไว้เจอกันที่สวนนะคะ Let's go